นิยามยังเยอะเลยนะ โอ้มีเวลาคุณครูก็มีชีตเยอะค่ะลูกค่อยๆไล่ แล้วก็เหมือนแบบ ติวไปถึงไว้สอบด้วยนะคะ ไว้สอบเข้าด้วย เพราะเรามีเวลา
อ่านเสร็จแล้วค่ะ
อือฮึ หน้าถัดมา ฮึบ ที่หนูรู้แหละค่ะว่ามันคือส่วนประกอบทางเคมี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนวิตามินแร่ธาตุน้ำอะไรเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยเขาบอกเราถึง5หมู่เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอาหารหลัก5หมู่ ภาพสวยมากๆเลยอะ
เสร็จแล้วค่ะ
อือฮึ เดี๋ยวนะ ห้าหมู่ ซึ่งหนูก็จำได้แหละ เดี๋ยวครูจะทดสอบ หมู่หนึ่งเนื้อสัตว์ไข่ถั่วนมครูท่องว่าเนื้อสัตว์ไข่ถั่วนม หมู่สองข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมัน หมู่สามผัก หมู่สี่ผลไม้ หมู่ห้าน้ำมันค่ะลูก ก็ถ้าเราจำปุ๊บ หมู่หนึ่งโปรตีน หมู่สองคาร์โบไฮเดรต หมู่สามวิตามิน หมู่สี่เกลือแร่ หรือว่าแร่ธาตุ หมู่ห้าไขมันนะคะลูก อาหารก็เดี๋ยวเราลองไปทำแบบทดสอบกัน แต่ครูคิดว่าหนูให้หนูจำแป๊บหนึ่งละกันค่ะ
ครูปิมคะให้หนูให้ทายเล่นๆนะคะทาโร่ในภาษาอังกฤษจะแปลเป็นไทยว่าอะไรคะ
อืม รู้จักแต่ทาโร่เนี่ยนะ <laughs> คิดถึงปลา อร่อยป้าทาโร่อร่อย
โอ้โห
ไม่ใช่ใช่ไหม
เออมันแปลเผือกค่ะ
แปลว่าอะไรนะคะเนี่ย
เผือกค่ะเผือก
อ๋อ คุณน่ะเหมือนแบบมีเด็กเคยถามนะแต่จำไม่ได้อืม เพิ่งนึกออกแล้วแหละ
อ้าว
<laughs> ทัพโพอ๋อนี่ไง ภาษาญี่ปุ่นเผือกโอเคค่ะเห็นแล้ว ตึ๊ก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 นี่ไง อยู่ในพี่กู เดี๋ยวคุณครูส่งไปให้หนูได้นะ อัน Google บอกเรา รู้งี้ครู search ก่อนดีกว่านะ <laughs> นี่ไงพี่กูบอกคุณครูแล้วอะ อ๋อเดี๋ยวคุณครูเอาไปใส่เครื่องครูก่อนนะ มันจะได้เปิดง่ายๆอือฮึ อ้าวไปไหนล่ะ คาร์โบไฮเดรต ครูชอบบทนี้มากเลยอ่ะอันนี้ <laughs> ดีใจเราได้เต็มแน่เลยเอาให้เต็มเลยนะ
ฮัลโหลภาษาญี่ปุ่นมายังไงคะเนี่ย
เออมันเขียนว่าไงเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะคะ วิทนอฮันนี่
เอ้ยไม่เป็นไรค่ะเรามาต่อกันดีกว่าค่ะ
ชื่อของผู้ชายคนญี่ปุ่นใช้ลงชื่อเคนทาโร่ ลูกชายคนโต เป็นของญี่ปุ่นก็คง เออ <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดรู้เพิ่มเดี๋ยวครูส่งไปให้นะลูกตอนเลิกทริป nutrient ค่ะภาษาอังกฤษหนูจำไว้สารอาหารจำเป็นต่อร่างกายแล้วก็ นอกจากไอ้ห้าหมู่แล้วยังมีน้ำกับกากอาหารด้วยกากอาหารสับคือไฟเบอร์ อืมแต่พวกสารสีต่างๆอ่ะที่แบบผสมทำให้อาหารดูน่ากินขึ้นเงี้ยไม่จัดว่าเป็นสารอาหารนะคะเพราะมันไม่ทำให้เกิดพลังงานค่ะ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์เนาะค่ะตัวไฟเบอร์ หรือว่าคุณครูลืมอะไร เออว่ะ
ใช่ค่ะ
อือหือ หมู่ เอ๊ะทำไมมันเหมือนเมื่อกี้เลย <laughs> ซ้ำ หน้าที่ของสารอาหาร ให้พลังงาน เจริญเติบโต ควบคุมอุณหภูมิการเต้นหัวใจค่ะ รวมถึงไอ้เมตาบอลิซึมอะก็คือ กระบวนการเผาผลาญนะคะโลเมตาบอลิซึมกระบวนการเผาผลาญ อุณหภูมิในร่างกาย การแข็งตัวของเลือด การขับถ่ายของเสียค่ะ มีแอปใหม่ชื่อ Threads อะไรประมาณเนี้ยครูอ่านไม่ออกเหมือนกันค่ะหนูสมัครยัง ปกติหนูตามไหมคะลูก เหมือนทวิตเตอร์แต่หนูเล่นทวิตเตอร์ไหม <laughs> หันนี่ไป ตอนนี้สอบอะไร
เอะอะ ครูอะไรนะคะ
Threads เหมือนทวิตเตอร์ค่ะลูก Threads ก็คือสมัครผ่าน IG ได้ถ้าหนูมีนะ แต่หนูมี IG ไหมล่ะ อืม
มีค่ะ
อ๋อ น่าจะไปกดสมัครได้เป็นแอปมาใหม่นะคะลูกค่ะ ถ้าสอบเสร็จแล้วก็ได้ค่อยค่อยไปสมัครก็ได้ค่ะ
มันคือแอปอะไรล่ะคะ
อืมมันคล้ายๆทวิตเตอร์แต่หนูเคยเล่นไหมทวิตเตอร์เหมือนเราจะพูดคุยแสดงความคิดเห็นกับคนอื่นๆได้ประมาณนี้ค่ะลูกค่ะ คล้ายๆทวิตเตอร์ เป็นตระกูลเดียวหมายถึงว่าเจ้าของเดียวกับ IG อ่าฮะแต่ IG มันจะแบบส่วนใหญ่เป็นรูปใช่ไหมคะแล้วมันก็จะโพสต์ลิงก์ไม่ได้แต่ว่าตัว Threads เนี่ยมันโพสต์ลิงก์ได้ประมาณนี้นะคะแล้วเออ เพื่อนหนูสนใจแบบ อืมทำนู่นทำนี่หารายได้พิเศษงี้ <laughs>
ต่อเลยค่ะ
เออ เออสะ ที่จำเป็นคือร่างกายสังเคราะห์เองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารคาร์โบไฮเดรต สังเคราะห์ได้จากโปรตีนเราต้องจำเป็นต้องได้รับไนโตรเจนกำมะถันฟอสฟอรัส เป็นกรดอะมิโน เพื่อเป็นโปรตีนชนิดใหม่ค่ะ
อืมเออขอโทษค่ะหน้าต่อไปเลย
อือฮึ ค่ะเรา ครูมาต่อที่โอ้โห อันเนี้ยมันลึกหน่อยนะคะ อาจจะไปออกข้อสอบเข้ากรดอะมิโนที่จำเป็นได้ยินพวกไลซีนลิวซีนเงี้ยค่ะอันอื่นก็จำคร่าวๆไว้ค่ะของเด็กมีฮิสติดีนกับอาร์จินีน ครูประมาณอันเนี้ยถ้าเกิดว่าข้อสอบเข้าที่ยากๆอะก็จะออกเพราะว่ามันจะไปเน้นตอนมสองมหนึ่งเนี่ย ค่ะลูก ตัวที่เน้นๆสองตัวบนอันอื่นหนูก็จำเพิ่มไปค่ะ
โอเคไปเลยค่ะ
อือฮึ ต่อนะคะลูกก็คือแร่ธาตุบ้างใช้ปริมาณมากกับปริมาณน้อยส่วนใหญ่จะจำได้นะแคลเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมโซเดียมกำมะถันคลอไรด์แล้วเขาก็มีภาษาอังกฤษกำกับแล้วก็ตัวที่เรา ใช้ปริมาณน้อยอันเนี้ยก็ส่วนใหญ่ได้ยินตัวท้ายๆไม่ค่อยได้ยินมีเหล็กสังกะสีเงี้ย ทองแดงไอโอดีนได้ยินบ่อยค่ะ ตัวอื่นๆหนูก็จำคร่าวๆอ้อฟลูออไรด์ก็มีนะ
ต่อเลยค่ะ
อือฮึ กูไปต่อที่วิตามินเอออันนี้ออก ADEK ไขมันที่เหลือเป็นน้ำก็เป็นวิตามิน C กับ B ที่เหลือนะคะลูก ตัวที่คล้ายวิตามินมีคลอรีน ไอโนซิทอลแต่อันนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ก็จำอันนี้ไว้ที่ถ้าไม่อิ่มตัวกรดลิโนเลอิก อันนี้ก็ออก
เออคุณคะวิตามิน B5 ไหมคะ
อะไรนะคะ
มีวิตามิน B5 ไหมคะ
ไม่มีค่ะเนอะ มีเท่าที่เราเห็นเนี่ยแหละเอ๊ะคุณมากเอ๊ะหรือขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะคุณครูเคย search อ่ะเดี๋ยวขอ recheck แป๊บหนึ่งนะคะหรือว่ามันไม่เยอะเขาก็เลยไม่ออกหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะคะ คุณอะ B5 วิตามิน B5 คุณมากๆเลย มันแบบ มีคนเคยสงสัย <laughs> เหมือนกัน อ๋อนี่ไง เออ มันมีค่ะแต่ว่าไม่เด่นมากก็คือไม่ค่อยได้ใช้ ในชีวิตประจำวันก็เลยไม่ออกเดี๋ยวครูเขาก็เลยไม่ใส่ไว้ค่ะ ชื่อกรดเพนโทเทนิกเดี๋ยว ครูไป อันนี้ให้นะ
ค่ะแล้วในเราต้องเขียนไหมคะว่าวิตามินละลายในน้ำมี B ไหนบ้าง B1 B2 B5 B6 B12 คือ B5 ไม่ได้ละลายในน้ำใช่ไหมคะ
B5 ที่ละแต่ B น่าจะละลายหมดเดี๋ยวขอเช็คแป๊บเดียวนะคะ ละลายในน้ำไหม เพราะว่าจำได้ว่าไขมันมีแค่
หนู
ADEK เดี๋ยวนะคะ B5 ละลายใน
ครูฟิล์มคะหนูขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ
อ๋อ B5 ละลายในน้ำค่ะละลายในน้ำด้วยค่ะ B ทั้งหมดอะลูก แล้วก็ส่วนไขมันก็ ADEK ที่เหลือก็น้ำหมดเลยค่ะ เพียงแค่มันไม่
หนูขอไปเข้าห้องน้ำนะคะ
โอเคเลยค่ะลูกค่ะ